HMI คืออะไร คลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จัก HMI ภายใน 5 นาทีนะครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ HMI กันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเกี่ยวกับ HMI นะครับ แต่ผมว่าคุณก็คงเคยผ่านตาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ HMI ย่อมาจาก Human Machine Interface นะครับ ซึ่งถ้าจะให้แปลตรงตัวเลยนะครับ ก็คือคนเครื่องจักรและการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็เหมือนอุปกรณ์ที่จะทำให้คนและเครื่องจักรมีการทำงานร่วมกันครับ ซึ่งจะให้พูดสั้นๆก็คือเราใช้ HMI ในการมอนิเตอร์และควบคุมเครื่องจักรครับ สั้นดีไหมครับ แต่นั่นแหละครับคือหน้าที่หลักของ HMI ครับ ก็ถ้ายังจินตนาการไม่ออกก็ให้คิดซะว่า HMI มันก็คล้ายๆกับ การทำงานของมันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการทำงานของตู้ ATM ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวหน้าจอของตัว ATM เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบเดียวกับหน้าจอของ HMI ก็คือแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดข้างล่างนะครับ ที่จะเป็นแบบ push button นะครับ ก็คือกดจากปุ่มนะครับ ซึ่งเวลาเรากดตู้ ATM นะครับ เราก็สามารถกดสั่งมันให้เอาเงินออกมาก็ได้ หรือว่าทำการฝากเงินก็ได้ รวมทั้งมีการโอนเงินก็ได้ และทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะทำงานคล้ายๆกันครับ ซึ่งถ้าเราลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราไม่มี HMI ในการควบคุมเครื่องจักรภายในโรงงานนะครับ เวลาเราจะให้เครื่องจักรทำงานนะครับ ก็จะทำได้ยากนะครับ แล้วก็เวลาเครื่องจักรมีปัญหานะครับ เราก็จะไม่สามารถทราบได้เลยนะครับ นอกจากจะต้องไปที่หน้างานเท่านั้นนะครับ โดยลักษณะของไอตัว HMI นะครับ ปกตินะครับ มันจะมาเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็อาจจะมี push button บ้างก็แล้วแต่นะครับ และส่วนใหญ่นะครับ สมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนซะด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ตู้ ATM สมัยนี้ครับ ก็เป็นทัชสกรีนกันไปซะหมดแล้วนะครับ โดย HMI นะครับ ก็จะไว้ที่หน้างานนะครับ ก็คือในไลน์นะครับ และ Operator หรือว่าคนที่ควบคุม HMI นะครับ ก็จะทำการมอนิเตอร์และควบคุมเครื่องจักรผ่านทาง HMI นั่นเองครับ และในหน้าจอ HMI นะครับ ทาง Operator นะครับ สามารถเห็นข้อมูลต่างๆของ Machine ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว Temperature ก็คือตัวอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัว Pressure ของเครื่องจักรนะครับ แล้ว ก็ตัว step การทำงานของเครื่องจักรนะครับ หรือว่าจะเป็น จำนวนของ Material หรือ Product ที่เราผลิตไปแล้วนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เราก็สามารถเห็นได้ทุกข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการเห็นนะครับ หรือว่าแม้แต่ของเหลวภายในแท้งนะครับ ระดับของเหลวนะครับ เราก็สามารถเห็นได้นะครับ ว่าระดับของเหลวตอนเนี้ยอยู่ในระดับเท่าไหร่แล้ว High Low Medium หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วรวมไปถึงตำแหน่งต่างๆของเครื่องจักรด้วยนะครับ ว่าเครื่องจักรตอนนี้ move ไปที่ตำแหน่งไหนแล้วนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างบอกตำแหน่งแล้วก็ระดับอะไรต่างๆได้อย่างแม่นยำครับ โดยเราจะสามารถดูตัวแปรทั้งหมด พารามิเตอร์ทั้งหมดของ Machine ในตำแหน่งต่างๆ ภายในโรงงานนะครับ ที่หน้าจอหน้าจอเดียวพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นหน้าเดียวกันก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนละหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเขียนให้ออกมาอยู่ในรูปแบบไหนนะครับ โดยตัว HMI นะครับ มันจะไม่ได้ทำงานตัวเดียวโดดๆนะครับ มันจะทำงานคู่กับตัว PLC นะครับ ซึ่งจะมีการสื่อสารกันนะครับ โดยทาง HMI เนี่ยก็จะได้รับข้อมูลจากทางตัว PLC เนี่ยมาแสดงที่หน้าจอ HMI ซึ่งถ้าเราต้องการให้หน้าจอแสดงค่าอะไรใน PLC แล้วก็เขียนลงไปนะครับ มันจะทำการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเห็นข้อมูลได้แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็สามารถส่งสัญญาณไปให้ตัว PLC ได้ด้วยนะครับ ในการ control เครื่องจักรครับ จากที่กล่าวมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว HMI ตัวเดียวนะครับ เราสามารถใช้ควบคุมเครื่องจักรหลายๆตัวได้ในคราวเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้อง HMI ตัวหนึ่งกับเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้ HMI ตัวหนึ่งกับเครื่องจักรอีกหลายๆตัวได้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นค่าของเครื่องจักรหลายๆตัว แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องจักรหลายๆเครื่องจักรได้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ไว้ครั้งหน้าจะมาพูดเกี่ยวกับ HMI ในภาคต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเรียนรู้ทางด้าน PLC HMI ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ